เปิดเทอมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะมหาวิทยาลัยก็ได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ภาคปกติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ หอประชุมศรีวชิรโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนทะเลแก้วค่ะโดยในปีนี้นะคะมีจำนวนนักศึกษาใหม่รวมทั้งสิ้นกว่า สามพันสองร้อย คนค่ะและก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาได้เข้าร่วมพิธีถวายราชสดุดีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาค่ะเพื่อแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีหลอมรวมดวงใจของไทยทั้งชาติเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยความรักความสมานสามัคคีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้จากนั้นนะคะได้จัดให้มีพิธีปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่เพื่อให้นักศึกษาได้เกิดความภาคภูมิใจในเรื่องราวความเป็นมาของมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งได้รับเกียรติจากดรสาครสร้อยสังวานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเป็นประธานและกล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษาใหม่เพื่อให้ข้อคิดในการปฏิบัติตนในขณะที่เป็นนักศึกษาโดยใช้ช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์รวมทั้งค้นหาความรู้ความสามารถของตนเองสิ่งที่ตนถนัดแล้วต่อยอดในสิ่งนั้นให้เป็นเอกลักษณ์ที่มีความสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นและเพื่อสร้างรายได้ไว้ยังชีพในอนาคตด้วยค่ะ และในส่วนไฮไลท์ของการแนะนำคณะผู้บริหารปีนี้นะคะก็ได้สร้างสีสันและความประทับใจแปลกใหม่ให้กับนักศึกษาด้วยค่ะนำโดยรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาพร้อมทั้งรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาแต่ละคณะด้วยนะคะที่ได้ร่วมกันแต่งกายในชุดการ์ตูนเจ้าหญิงในเทพนิยายที่น้องๆรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสร้างความประทับใจไปทั้งหอประชุมเลยทีเดียวค่ะเราไปชมภาพบรรยากาศน่ารักๆของเจ้าหญิงแต่ละคนกันเลยค่ะ
สายโลหิตนะคะมาในสายโลหิตนะคะ คุณชำนาญรัฐกิจค่ะ ขอเสียงกรี๊ด นะคะ ดูสิอาจารย์ ค่ะเชิญเลยค่ะ ดีด้วยนะคะวันนี้คณะบดีเราได้มา
มาด้วยความน่ารักและความตั้งใจที่จะใฝ่รู้นะคะกับความรู้ที่เราจะได้รับเพราะฉะนั้น
วันนี้มีบทบา สำคัญมากนะคะที่จะช่วยนำพากองของเราในกิจกรรมค่ะ
ครับสวัสดีนักศึกษาใหม่ครับ วิชาการทำให้คนมีงานทำกิจกรรมดังคำที่ว่า วิชาการทำให้คนมีงานทำกิจกรรมทำให้คนมีงานเป็นครับ
ใครเอ่ยเจ้าหญิงเบฟนะคะเบฟ สวยงามนะคะ
นักศึกษาเข้าสู่การพัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติ
เย้โอ้โหชนะแน่ โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาสโนไวท์เดี๋ยวไปหาคนแคระข้างล่าง สวยงามนะคะสวยงาม
ขอต้อนรับนะคะนักศึกษารหัส หกสิบ ทุกคนนะคะด้วยความยินดียิ่งนะคะสำหรับตัวสโนไวท์เองนะคะวันนี้มีแอปเปิลมานะคะซึ่งไม่ใช่เป็นแอปเปิลอาบยาพิษนะคะเป็นแอปเปิลแห่งพลังความดีและเป็นคนที่มีความสามารถเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
เอากรี๊ดเลยค่ะโอ้โหคอนเซ็ปต์ดีมากเลย อาจารย์นิวโอ้โห คณะบดีด้วยนะคะวันนี้คณะบดีเราได้มา นะคะอาจารย์
ค่ะสำหรับ ตัวนี้เนาะไม่รู้ว่านักศึกษาจะรู้หรือเปล่านะคะว่าเป็นใครนะคะก็เป็นเจ้าหญิงเบลแห่งโฉมงามกับเจ้าชายอสูรนะคะข้อคิดของอาจารย์ก็คือความดีชนะทุกสิ่งค่ะ
โอ้โหมาริโอ ตึงตึงตึงนะคะกระโดดกระโดดไหวไหมคะอาจารย์
เอ่อเป็นมาริโอเวอร์ชันที่เก็บเห็ดจนครบแล้วนะคะ ต้องขอบอกว่าเก็บเห็ดเพิ่มไม่ได้แล้วนะคะ ข้อคิดของการใส่ชุดนี้นะคะ อยากจะบอกว่ามหาวิทยาลัยของเราก็เปรียบเสมือนซุปเปอร์มาริโอนี่แหละค่ะ มีทั้งความคลาสสิก มีทั้งความ popular อยู่มาจนถึงไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
จะมีกิจกรรมนะคะช่วยเสียงปรบมือค่ะ นางฟ้านะคะนางฟ้าใจดีแมรี่โพซ่าค่ะ
มหาวิทยาลัยแห่ง ยินดีต้อนรับนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะ รักกิจกรรม รักการเรียน ขอให้ ทุกคน เอ่อเจ้าหญิงแมรี่โพซ่านะคะ ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จกับการเรียนนะคะ ปิ้ง
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ปิดท้ายด้วยกิจกรรมที่ได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นพี่ศิษย์เก่า ผ่านการทอล์กโชว์ในหัวข้อ ปรับตัวอย่างไรกับชีวิตใหม่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม รวมทั้งนักศึกษาใหม่ ได้ทำความรู้จักกับศูนย์ให้คำปรึกษา โซส เซ็นเตอร์ ที่จะทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือนักศึกษาทุกรูปแบบ เมื่อเกิดปัญหาเดือดร้อนต่างๆอีกด้วยค่ะ
พื้นที่แห่งนี้ ไม่มีวันจะทอดทิ้ง